อ่ะโอเคนะครับน่าจะ ได้เดี๋ยวนะเช็คสัญญาณนิดนึงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการจัดการบริหารจัดการภายใน องค์กรนะครับแล้วก็ได้ให้น้องๆไปลอง ค้นหา นะครับแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจมา นำเสนอเนาะเดี๋ยวนะพี่ดูแป๊บ นึง ออกไม่หนอ โอเคน่าจะได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวให้น้องๆนำเสนอดูนะครับว่าไปค้นคว้าข้อมูลชุดนี้อะไรยังไงมาบ้างนะครับแล้วก็ เผื่อในห้องซูมนี้ถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวเราคุยกันหลังไลฟ์นะครับอ่ะเชิญเลยจ้ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดในหัวข้อDrug Store Management ค่ะก็จะเป็นหัวข้อเรื่อง 7P Marketing Mix ค่ะ สำหรับ outline วันนี้นะคะก็อย่างแรกเราจะพูดถึง 7P Marketing คืออะไรอะค่ะต่อจากนั้นเราก็จะพูดเป็น 7P Marketing ประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายค่ะจะปิดด้วยประโยชน์ของ 7P Marketing Mix ค่ะ เริ่มด้วยที่ 7P Marketing Mix คืออะไรนะคะ 7P Marketing Mix หรือว่า 7P Marketing ค่ะถูกคิดค้นโดย E. Jerome MC ค่ะที่ค่ะซึ่งเป็นเครื่องมือทางการตลาดค่ะพัฒนามาจาก เครื่องมือการตลาดที่เรียกว่า 4P Marketing ค่ะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะที่ช่วยในด้านกลยุทธ์การตลาดที่เป็นขั้นพื้นฐานของทุกธุรกิจค่ะโดยจะเป็นการวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นของทุกองค์ประกอบแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจเราค่ะประสบผลสำเร็จได้อย่างมีแบบแผนทั้งการให้ความสำคัญในด้านผลิตภัณฑ์ราคาขายสินค้าช่องทางการจัดจำหน่ายกระบวนการแล้วก็การขนส่งแล้วก็การส่งเสริมการตลาดรวมถึงการบริหารการหลังการขายด้วยค่ะ ซึ่ง 7P Marketing Mix ค่ะก็จะประกอบไปด้วยอย่างแรกค่ะคือ P Product ค่ะแล้วก็ Price Place Promotion People Process แล้วก็สุดท้ายค่ะ Physical Evidence ค่ะ ก็จะมาเริ่มตัวแรกนะคะที่ P1 ค่ะ P Product Product ก็คือสินค้าค่ะหมายถึงสินค้าและบริการทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ครอบคลุมไปถึงคุณสมบัติของสินค้าคุณภาพของสินค้าซึ่งสินค้า ของเราค่ะควรมีความสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่าตอบโจทย์ความต้องการของผู้ที่มาใช้บริการค่ะสิ่งที่ควรคำนึงในด้านของ Product ค่ะก็จะเป็นสินค้าและบริการสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้างหรือว่าสินค้าของเราอะค่ะมีข้อแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร รวมถึงสินค้าหรือว่าบริการเราค่ะ มีข้อได้เปรียบในการแข่งขันกับคู่แข่งอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวอย่างก็เช่น ถ้าเกิดว่าในร้านยาค่ะ การเลือกสินค้าเข้ามาก็ควรพิจารณาจากกลุ่มเป้าหมายหรือว่าที่ตั้ง เช่น หากร้านยาเราอยู่ที่ภายในห้าง ยาส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นยาที่เป็น original drug แล้วก็สินค้าเราค่ะมีความหลากหลาย รวมถึงด้านบริการนะคะ นอกจากการจำหน่ายยาแล้ว เราสามารถเพิ่มบริการอื่น เช่น มีการสร้างโปรแกรมสะสมแต้มสำหรับลูกค้า หรือว่าสามารถปรึกษากับเภสัชกรได้ค่ะ ต่อมาค่ะ P ตัวที่ 2 ก็คือ price ค่ะ price ก็คือราคาหมายถึงจำนวนเงินที่ลูกค้ายินดีจ่ายสำหรับสินค้าหรือบริการของร้านเราค่ะ การตั้งราคาค่ะควรเหมาะสมกับคุณภาพและก็คุณค่าของสินค้า รวมถึงต้องสอดคล้องกับกำลังซื้อของกลุ่มเป้าหมายของร้านเราด้วยค่ะ แล้วก็ราคาของเราค่ะ สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้ ตัวอย่างก็จะเป็นเราสามารถตั้งราคาตามคุณภาพของสินค้า หรือว่าเทียบราคาในท้องตลาดได้ รวมไปถึงเราสามารถตั้งราคาจากการคิดคำนวณจากต้นทุนค่าใช้จ่าย โดยการตั้งราคาค่ะ เราต้องให้มันสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายเรา เช่น ถ้าร้านยาเราตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ราคาของร้านยาเราอะค่ะ ควรจะเป็นราคาที่จับต้องได้ ราคาที่ไม่ได้แพงมาก แล้วก็มีความเหมาะสมกับสินค้าที่เรามีอยู่ในร้านค่ะ ต่อมานะคะ place ค่ะ ก็คือเป็นช่องทางการจำหน่าย ก็หมายถึงช่องทางการจัดจำหน่าย รวมถึงวิธีการกระจายผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการของเราค่ะ โดยช่องทางที่จะทำการจำหน่ายหรือให้บริการต้องสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเราได้อย่างง่าย รวดเร็วแล้วก็สะดวกค่ะ อย่างเช่นร้านยาเราค่ะ ถ้าเราควรตั้งอยู่บริเวณที่เป็นแหล่งชุมชน แล้วก็มีที่จอดรถเพื่อให้กลุ่มผู้ที่มาใช้บริการหรือว่ามาซื้อยาค่ะ มีความสะดวกสบาย รวมถึงอาจจะมีบริการ Delivery ในส่งสินค้าอื่นๆ นอกจากยาค่ะให้กับลูกค้า แล้วก็เพราะว่าการใช้ Delivery ค่ะ เป็นการที่เป็นบริการที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือโปรโมชั่น โปรโมชั่นก็คือการส่งเสริมการขาย จะหมายถึงการส่งเสริมการขายที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการตลาดต่างๆ ที่ใช้ในการสื่อสารหรือว่าประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการของเราค่ะ เช่นการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ ในส่วนของร้านยาค่ะ เราการส่งเสริมการขายอาจจะเป็นในด้านประชาสัมพันธ์หรือว่าให้ความรู้ต่างๆ เช่นการจัดทำเอกสารหรือว่าสื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่น เราอาจจะให้คำแนะนำในการเลิกบุหรี่ หรือว่าการใช้ยาปฏิชีวนะที่ถูกต้องเป็นต้นค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็น people นะคะ people ก็คือคนค่ะก็คือปัจจัยในเรื่องของการจัดการคนหรือว่าการจัดการ พนักงานที่อยู่ในธุรกิจหรือว่าในร้านของเรานั่นเองค่ะก็คือทำให้พนักงานเนี่ยค่ะสามารถที่จะสื่อสารหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าในระหว่างการซื้อขายหรือว่า ในระหว่างการบริการก่อนแล้วก็หลังการขายกับลูกค้าได้ค่ะอย่างเช่นก็จะเป็น ในเรื่องของการคัดเลือกเภสัชกรแล้วก็พนักงานที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของ ยาแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะแล้วก็มีการ จัดอบรมพนักงานให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในร้านแล้วก็ทักษะในการให้บริการแก่ลูกค้าค่ะ รวมถึงอาจจะมีการสร้างแรงจูงใจให้พนักงาน เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะอย่างเช่นมีการให้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่ามีการเลื่อนขั้นค่ะ ค่ะสำหรับ process นะคะก็จะเป็นวิธีการหรือว่ากระบวนการที่ทางธุรกิจหรือว่าทางร้านนะคะเลือกใช้ในการ เข้าถึงแล้วก็ประยุกต์ใช้ทางการตลาดให้เข้ากับธุรกิจของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าหรือว่าการโปรโมทแบรนด์ค่ะตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นทางร้านยาเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกตัว ยาหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานเข้ามาในร้านค่ะหรือจะเป็นเรื่องของกระบวนการขายค่ะที่มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ความสะดวกสบายค่ะอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะชำระเงินผ่านทางตัว QR code ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นระบบการจัดส่งที่รวดเร็วค่ะก็คืออย่างเช่นที่เพื่อนบอกไปว่าทางร้านมีตัว Delivery ค่ะมันก็จะทำให้การจัดส่งสินค้าที่ไม่ใช่ยาค่ะมีความรวดเร็วมากขึ้นค่ะแล้วก็มีการบริการลูกค้าค่ะถ้าเป็นร้านยาก็จะมีถ้าลูกค้ามาซื้อยาก็จะเริ่มจากการ มีการซักประวัติจ่ายยาให้คำแนะนำต่างๆค่ะแล้วก็มีการติดตามอาการค่ะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือ physical evidence ค่ะก็คือเป็นถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือเป็นหลักฐานที่จับต้องหรือว่าพิสูจน์ได้ค่ะในส่วนของบริบทของ marketing mix อะค่ะก็คือประสบการณ์ที่ลูกค้าค่ะจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแล้วก็บริการค่ะตัวอย่างเช่นประสบการณ์ที่ได้รับจากการซื้อยาค่ะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมของร้านนะคะที่ดูสะดุดตาดูสะอาดดูสว่างแบบมีความเป็นเรียบร้อยค่ะซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับหลักปฏิบัติ ของทางเภสัชกรรมชุมชนค่ะแล้วก็รวมถึงการแต่งกายแล้วก็บริการที่ดีจากเภสัชกรหรือว่าพี่ๆพนักงานในร้านค่ะแล้วก็รวมถึงการให้ความสะดวกสบายแก่ลูกค้าค่ะอย่างเช่นการที่มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ลูกค้าสามารถติดต่อได้หรือว่าจะเป็นตัว LINE Official แล้วก็การจ่ายเงินที่มีความสะดวกหลากหลายค่ะอย่างเช่นลูกค้าก็สามารถจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายหรือว่าใช้บัตรเครดิตหรือว่าใช้บัตรเดบิตได้เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของ7P Marketing Mix นะคะก็สามารถที่จะพัฒนาข้อได้เปรียบในการแข่งขันค่ะเพื่อให้เราเนี่ยมี ความเหนือ ต่อธุรกิจที่แบบมีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีบริการที่คล้ายๆกันค่ะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะติดตามเทรนด์แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวผลิตภัณฑ์และบริการให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปตามเทรนด์ได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะขยายการเข้าถึง ตลาดแล้วก็ดึงดูดลูกค้ารายใหม่ได้แล้วก็เพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ในตลาดใหม่ๆได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขาย แล้วก็สร้างการรักษาลูกค้าแล้วก็ความภักดีต่อแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตัว 7P Marketing Mix นะคะ ก็จะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะเข้าใจความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการให้ออกมาตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของเราได้ค่ะ ซึ่งตัว 7P Marketing Mix นะคะ ก็คือจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะสร้างการเติบโต ให้แก่ธุรกิจได้ค่ะ แล้วก็เพราะว่าเราได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลูกค้าความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ก็จะทำให้ผู้บริโภคค่ะสามารถที่จะแบบมีแบรนด์ loyalty กับเราได้นั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น reference นะคะ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีคำถามก็สามารถถามได้เลยค่ะ